การแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบ Yamaha Moto Challenge Season 9 กับทีม E-TECH Yamaha Racing Team ได้เดินทางมาถึงสนามที่ 3 แล้ว และเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมา ที่สนามไทยแลนด์เซอร์กิตนครปฐม นักแข่งประจำทีม นายภูริณัฐ ศรีบุรินทร์ ได้ควบรถจักรยานยนต์ Yamaha YZF R15 หมายเลข 915 พุ่งเข้าเส้นชัย ขึ้นโพเดียมคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับ1ระดับประเทศ ในสนามนี้ได้อีกเช่นเคย Yamaha Moto Challenge ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย กับบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ที่ให้การสนับสนุนมาตลอดหลายปี ทั้งรถแข่ง ชุดแข่ง และอุปกรณ์เซฟตี้ต่างๆ เพื่อปั้นนักศึกษาอาชีวะ สู่วงการมอเตอร์สปอร์ต โดยในสนามนี้มีวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกชนทั่วประเทศ เข้าร่วมการแข่งขัน 21 ทีม ซึ่ง E-TECH เป็นหนึ่งในนั้น และคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้อีกครั้ง ร่วมแสดงความยินดี และเป็นกำลังใจให้กับทีม E-TECH Yamaha Racing Team ได้เป็นแชมป์ Yamaha Moto Challenge ประจำซีซั่น 9 ต่อไป